All I want, all I want, me and you, baby. Been so long,
โอเคก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆนานาสายตกและก็ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม Living Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ Living Channel นะครับผมคิดนะครับผมพา ตัวเองมายังหมาย ตรงสนามบินนะครับสุวรรณภูมินั่นเองนะคลองเส้นนี้ก็จะเรียกว่าเป็นคลองหนองงูเห่าครับแต่เป็นคลองเส้นเล็กนะครับก็ไปตัดกับคลองบางฉลงข้างในเลยนะครับ จุดนี้ผมเคยมาตกปลาแบบ เหยื่อ เหยื่อแบบเหลือนะครับ กลิ่นมันจะออกเปรี้ยวๆกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นหมักอ่ะก็คือมันมีลำมีส่วนผสมลำมีส่วนผสมของกะทินะครับแล้วก็ผมหมักผมตกไปตั้งแต่วันเสาร์นะครับวันนี้วันจันทร์ส่งของเสร็จผมก็เลยมาก็เลยติดมาด้วยนะครับ วันนี้มานั่งลองตกไปแล้วก็ได้ปลาหมอหนึ่งตัวปลาตะเพียนหนึ่งตัวครับไปแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูดีกว่า ก็ไม่คิดว่าน้ำตรงนี้นะครับสีออกดำๆนะฮะจะได้ปลาตะเพียนกับปลาหมอตัวเบิ่มเลยปลาหมอมีอยู่แล้วนะครับ ปลาตะเพียนผมก็นึกว่าจะไม่เจอด้วย คิดว่าจะไม่เจอด้วยนะแต่เห็นปลาปลานิลครับปลานิลมีเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะวันนี้ตั้งใจเลยว่าจะปักหลักตรงนี้นะครับไปจนถึงเย็นเลยประมาณสี่โมงเลยนะครับ ถึงแม้มันจะเงียบไปบ้างก็อาจจะต้องปักหลักตรงนี้เลยเพราะว่าอยากลองสักครั้งหนึ่งนะครับอีกอย่างมันใกล้ครับตรงนี้ผมจะใกล้อยู่อ่าน่าจะเป็นบางกอกแอร์เวย์ นะเป็นสำนักงานหรือเป็นตึกของอ่า ของบางกอกแอร์เวย์นะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับ อ่าพี่พี่ตรงนะครับเป็น เอฟ ซี เคยมาทักผมครั้งก่อนที่ผมมานั่งตกเล่นๆนะรอพี่แอร์นะครับออกออกหมายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทักทายพี่พี่ตรงดูนะ พี่ตรงจะลงเป็นชิงหลิวนะครับ <laughs> โอ้ยลงแล้วอ่ะไวมาก <laughs> สวัสดีครับพี่ตรงอ่า <laughs> นี่ครับพี่ตรงลงเป็นชิงหลิวนะครับชิงหลิวเหยื่ออะไรครับพี่ตรง
ครับ
อ๋อเป็นเหยื่อ
เหยื่อ สำเร็จครับน้องไม้
อ๋อ แน่แนะนำก็มีน้องไม้กับคนคนชอบเยอะอะไรสักอย่างนี้เนาะ ง่ายๆเลยเนาะ
ง่ายๆครับ
ง่ายๆแต่ตัวตะลิ่งมันชันหน่อยนะแต่เมื่อกี้ชวนพี่ตรงลงข้างๆแล้วพี่ตรงบอกว่าอยากลองนี้ <laughs> คันเบ็ดกี่ฟุตครับพี่ตรง
สี่จุดห้า
สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า เลย โอเคเดี๋ยวลองดูกินแล้วน่ะ แต่ว่าเบื้องต้นคิดว่านะน่าจะเป็นปลาหมอนะพี่
ครับ
แต่ว่ามีเมื่อกี้ฟุก <laughs> ได้ปลาตะเพียนอยู่ ก็คิดว่าน่าจะมีปลาหลากหลายอยู่นะครับสำหรับคลองนี้ น้ำไหลนิดๆนะกินแล้วนะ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 
มันลึกเท่าไหร่
ไม่ลึกไม่ลึกพี่ เอาแล้วพี่ ลากแล้ว <laughs> โอ้เรียบร้อยแล้วผมว่า เรียบร้อยเอ้ย ยังยังยัง <laughs> โอเคครับพี่ตรงก็เอามอไซค์มานะครับมอไซค์มา อ๋อตรงนี้มันร่มเนาะ
ครับ
เข้าใจเลย <laughs> ตรงนู้นมันแดดผมมีร่มอันเดียวด้วยนะเดี๋ยวยังไงเผื่อพี่ตรงมีผิดคงผิดคิวก็จะมาถ่ายให้นะครับ <laughs> สู้ๆหมาๆนะพี่นั่งใกล้กัน เออปลานิลลอยเลยครับขึ้นเห็นตัวเลย ต้องมีเข้าเบ็ดบ้างแหละครับ โอเคเดี๋ยวผมไปนั่งตกกันนะครับ <laughs> สู้ๆครับผมใกล้กันเนาะ <laughs> โอเคครับ มุมกล้องอาจจะแคบหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย มันร้อนครับที่นี่ โอเคผม ไม่ได้ลงเหยื่อไปพักหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่ายังจะอยู่หรือเปล่า แต่มีปลาหมอเนี่ยมีแน่นอนนะครับปลานิลมีแน่นอนแต่ว่าไม่รู้จะกินหรือเปล่านะครับ แต่ล่าสุดที่ได้ตัวที่สองก็คือปลาตะเพียนครับ ตอนแรกถ้ามันเงียบๆผมก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับก็ไปต่อเลยจริงผมได้สามแต้มนะมีชักเกอร์ตัวหนึ่ง นะครับ ก็ใกล้ดีนะครับหมายนี้ไม่ไม่ไกลมากเข้าไปข้างในผมก็กลัวแบบ รถติดหล่มอะไรเงี้ย <laughs> จากประสบการณ์นะครับก็ไม่อยากเข้าไปเสี่ยงเท่าไหร่ แต่ข้างในปลาเยอะกว่านะครับปลาเยอะกว่า ที่นี่แค่อยากลองนะครับอยากลองเผื่อใครสนใจเอ้ยไม่อยากเข้าไปลึกนะครับอยากมาลองนั่งตกตรงนี้ก็มาลองดูนะครับฝั่งนู้นก็นั่งได้นะครับแต่ว่าจะติดมอเตอร์ไซค์นิดนึงมอเตอร์ไซค์เขาจะวิ่ง โอ้ ติดเฉยครับติดกล้อง โอ้ กินตอนไหนเนี่ยโอ้ไซส์สวยเลยครับ โอ้มันไม่ได้กินมันมันมันบี้เหยื่อ โอ้ <laughs> อยู่แถวนี้นะครับเนี่ย
อยู่เนี่ยตรงร้านค้า
อ๋อ ไม่เคยมาตกเหมือนกันครับตรงนี้เพิ่งมาลองเลยแหละ กินกินกินอีก โดน ชักเกอร์แน่เลยครับ เอ้ยนึกว่าปลา ชักเกอร์ โดนครับอืมปลานิลครับผมโอ้ กินเหมือนไม่ใช่ปลานิลเลย ตัวเล็กนะครับตัวนี้ปล่อยนะครับปล่อย แต่ปลาที่นี่กินฉลาดครับไม่ยังไม่เข้าปากเลยปลานิล ติดคางไว้อีกแล้ว กินระแวงกินกินกิน กินเก่งนะเขาเรียกว่า กินฉลาด โดนครับโอ้ปลาหมอครับผมเฮ้ยปลานิล โอ้ปลานิลที่นี่กินแปลกครับ ต้องรีบทอยครับอาการทีๆอย่างนี้ พี่ตรงโดนชักเกอร์ไปสองตัวตัวใหญ่ๆเลยครับ พันเบ็ดโค้งเลยผมก็นึกว่าปลาใหญ่ นึกว่าปลานิลปลาตะเพียนใหญ่ ถอนครับโดนแล้วอุ้ยนิล เฮ้ยตะเพียนครับตะเพียนไซส์สวยเลย ตะเพียนไซส์สวยเลย แจ่มเลย อย่างนี้สิจ้า แม่นางจ๋าอย่างนี้สิจ้า โอ้เพียนเข้าครับ ไซส์งามเลย นี่ครับผม สวยๆเลย เขาท่าเขาท่า เต็มปากเลย โดนครับโอ้ โดนครับปลานิลครับผมไซส์งามๆเลย เริ่มลงแล้วครับไอ้ฝูงที่ลอยตอนแรกๆก็ไม่เห็นนะ แสดงว่ามันอยู่ข้างล่าง ผมต้องปักไม้ลงไป ปัก โดนครับอืมตะเพียนครับผม ตะเพียนตัวเล็กครับกินโหดมาก ถอนแล้วก็ จมไปเลยครับเอาเอาเอา เอาปล่อยครับผม <laughs> จับไม่ทันปล่อย ได้ตะเพียนหางแดงด้วยครับ ตัวเล็กนะขออนุญาตปล่อยนะครับ ตัวเล็กอยู่เลย โอ้เกี่ยวไม่ไม่ลึก นวลจันทร์น่าจะมีนะคลองนี้ จะเจอหรือเปล่าแค่นั้นเหลือแล้วเหยื่อเราจะดีพอสำหรับ เรียกเข้ามาหรือเปล่าแค่นั้นนะ ชักเกอร์แน่ครับ น่าจะชักเกอร์นะ ชัดเจนครับผม ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห ชักเกอร์ เข้าเหยื่อเร็วมากเลย ทอยไปน่าจะโดนข้างหน้ามันเลยนะครับ กินป๊อกเลย เนี่ย โดนครับ ปลาหมออีกแล้วเฮ้ยปลานิล ได้ไหม
เดียวเลยปลาไปอยู่ไหนหมดเนี่ย
<laughs> มันกินอยู่ครับแต่ว่าวัดไม่ค่อยติดมัน เนี่ยปลานิลเนี่ย
เงียบเลย ได้ เยอะยัง
ก็เรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันได้ห่างตัวหน่อย มันกินถี่อยู่กินแบบลงปุ๊บคว้าลงปุ๊บคว้า ปลานิลปลาหมอ ตะเพียนหางแดงได้ตัวหนึ่งตัวเล็ก
ปลามันเข้าตรงนี้หมด
ปลาหลากหลายดีครับ ตรงนั้นคือเงียบไปเลยเหรอหรือว่าไง
เงียบไปเลย
อ่า
ได้ชักเกอร์มาเงียบเลย
กวนเหยื่อไงของผมเอาขึ้นเลยเมื่อกี้ ขึ้นอีกสองตัว เอา โดนครับ เกี่ยวท้องเอ้ยเกี่ยวคางอีกแล้วมันไม่ไม่ยอมกินเหยื่อมันเอาคางนวดเหยื่อเห็นไหม แสดงว่าข้างล่างเยอะนะครับเนี่ย แต่ไม่ยอมกิน โดนครับ ปลานิลครับผม โอ้ยสวย สวยเลย โอ้กว่าจะยกแบบนี้ได้นะ กำลังกำลังถอนขึ้นครับต้องรีบวัดสวนเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เพิ่มนะครับผม ตอนนี้น่าจะบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งแล้วครับผม กินเรื่อยๆนะครับยังมีอาการอยู่ แต่ก็กินแบบเซียนเลยครับผม สักพักแล้วครับ ฮะ คน คนแก่เดิน อ่า ประมาณอายุเท่าไหร่ครับ โอ้ ผู้หญิงผู้ชาย ไม่เห็นนะครับ แกชอบเดินออกมาเหรอครับ อ๋อ โดนตะเพียนครับผม โอ้โห ตะเพียนจริง ไม่ค่อยเข้าเหยื่อไหมครับ ปลาที่นี่ โอเคครับ ตอนนี้ ตกเป็น balance นะครับ เอ้ย เออ ถูกแล้ว <laughs> balance ไม่ได้ตกนานครับ ลองตกดูนี่ครับ lead ยาวนะครับ ไม่โดนปากอีกแล้วครับ มันกินนะ แต่มัน เนี่ยครับ มันไม่ใช้ปากกิน มันเขาเรียกว่า นวดเหยื่อ วนเหยื่อนะครับ ไม่เข้าที่ตัวเหยื่อ แต่ แต่ปลานิลที่นี่ คลองตรงนี้ผมว่า ไซส์สวยนะ โอ้ย เกือบ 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 กว่าจะได้ก็นานเหมือนกันครับ นี่ผมก็พัก กล้องไปนานแล้วเหมือนกัน ที่มันมีอาการได้ตัวอีก เปลี่ยนเป็น balance นะครับ เพราะว่าไอ้ไม้ตายก็ไม่ได้ตัวครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็น balance ดู ไม่ได้ตกนานแล้วครับผม ส่วนใหญ่เจอน้ำไหลก็จะตกเป็น ไม้ตายตลอด กลับมาเป็นไม้ตายเหมือนเดิม แดดส่องมาทางนี้แล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วย มุมกล้องวันนี้ จัดยากมากเลย แดดมันส่อง อุ้ยสีส้ม โอ้ย จังไดเฮ็ดจังได โดน ตะเพียนเนาะ กินซอยจิบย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 ิบเลยครับ ตัวนี้เล็กนะครับ ปล่อย ปลาถือว่าเข้าดีเลยนะ โดน ซักเกอร์ แน่นอนครับ ไม่มีอย่างอื่นแน่นอน เกอร์ครับ มาอีกแล้วอุ้ยหลุด ทนได้ โดน ปลานิลครับผม โดนซักเกอร์ ชัดๆไม่มีปลาอื่น ชัวร์ๆเกี่ยวหางด้วยตัวใหญ่ด้วยเอาเข้าไป ไปแตกหมดครับ อ้าวเกี่ยวปากด้วย โอ้โหเอาเป็นโทฟี่ได้ไหมครับเนี่ย <laughs> ดูดูมัน โอ้ยไซส์ตัวโตเลยครับ โอ้กินปากครับเมื่อกี้นึกว่าเกี่ยวหาง เกี่ยวปาก ครับผม ถือว่ามากำจัดแล้วกันครับ เอ้า ซักเกอร์อีกแล้วครับ ชัวร์เลยโอ้ยตัวใหญ่ด้วย ถึงว่าละปลาอื่นมันเงียบครับ โดนอะซักเกอร์ ตัวใหญ่ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย โอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่จริง เออหมายผมแตกหมดแล้ว โอ้ย โอ้โหแล้วเข้าปากด้วยนะ ดูดูครับดูดูดู โอ้ย ถอน ตัวเล็กอีกแล้ว <laughs> ตัวนี้อ้วนขึ้นมาหน่อยนะ อ้าว โอ้หอย โอ้หอยมันกินเหยื่อข้างล่างแน่เลยนะเนี่ย โอ้โห ได้ยันหอยเลย อือหือชักเกอร์ขึ้นครับผม สงสัยแต้มนี้จะเป็นชักเกอร์ครับ อาการทุ่นแล้วก็แปลกๆด้วยครับผม น่าจะโดน ชัดๆนะผมจะได้เอามันขึ้นมา อืมโอเคแล้วครับ ชักเกอร์ครับผม ชัดเจนเอามันขึ้นมา อืมเต็มหน้าหมายไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้โห แต่ละตัวครับผม โอ้ต้มยำดีไหมเนี่ยวันนี้ ดู ก็ไม่ใหญ่แล้วครับ ผมว่าคลองเจ้าใหญ่กว่า ที่ผม ไปตกกันนะเต็มปากเลยเห็นไหม โอ้กี่ตัวแล้วไม่รู้ครับไม่อยากนับเลย โดนนี่แหละว่าแล้วชักเกอร์ ไม่มีปลาอื่นจริงๆโอ้โห โดนอีกแล้ว <laughs> หมด หมดคลองครับอันนี้ ตัวสุดท้ายตัวใหญ่เลย พอแล้วกลับบ้านกัน โอเคครับก็ขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้นะครับพอดีตรงนั้นจะ มี คนมานั่งอยู่ตรงนั้นนะก็ไม่เป็นส่วนตัวเท่าไหร่นะครับ <laughs> พอดีปิดคลิปก็วันนี้รู้สึกว่าหมายตรงนี้นะครับอย่างที่ได้เห็นไปนะครับในคลิป ถ้าใครได้ดูตั้งแต่ต้นนะครับมาจนถึงท้ายคลิปตอนที่ผมพูดตรงนี้นะครับก็ปลาหลากหลายนะครับมีตะเพียนมีปลาหมอมีปลานิลมีตะเพียนหางแดงด้วยนะครับแล้วก็ยี่สกนี่ผมคิดว่ามีแต่ว่ามันอาจจะไม่เข้าเหยื่อและอีกอย่างหนึ่งคือพอช่วงหลังก่อนที่ผมจะกลับเนี่ยชักเกอร์เข้าถี่มากนะครับลงเบ็ดไปนี่ทุกเม็ดกินหมดนะครับเข้าเหยื่อหมดนะครับไม่ว่าอาจจะเป็นเอาข้างถูหรือ ปากมันจับ ตัวเหยื่อนะครับ เพราะว่าแสดงอาการหมดนะครับนี้เต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ ผลงานของช่อง Living Channel นะครับ ผมก็จะไปแบบนี้แหละ ผมชอบหมายธรรมชาตินะครับ หมายบ่อผมก็ผมก็ตกได้แต่ว่าคือใจก็ไม่ได้ไม่ได้ชื่นชอบขนาดนั้นนะครับ จนกว่ามันจะหมดมุกหมายธรรมชาติจริง ๆ แล้ว โอเคเรามีบ่อใกล้บ้านหรือบ่อของเราเองอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตนะครับ ก็จะตกทำคลิปดูบ้างนะครับ แต่ว่าบ่อที่ไปเสียตังค์คือไม่ใช่ว่าขี้เหนียวเสียตังค์อะไรอย่างงี้ แต่ว่าผมไม่ใช่ feel แบบ ต้องไปตกปลาบ่อครับ มันตกหมายธรรมชาติมันได้ลุ้นกว่าได้เจออะไรที่หลากหลาย ปลาหลากหลายไซส์นะครับ ได้ช่วยกำจัดชักเกอร์ด้วยนะครับ ก็ดีใจนะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ เป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับกันนะครับ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อ อ่าแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะไปที่ไหนนะครับ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมพอแล้ว